ทำทรงกูโปกแล้ว
เอามันเป็นลม
ผมได้ยินเสียงคนล้ม
โอ้
โอ้
ไม่เราตายแก ฟัก
First kill
ไปโดนเฟิร์สบัต เฮ้ยมีคนไปช่วยหาดิเออ
ตะกี้เราเห็นคนลุกใจกะ
ไม่
<laughs>
ใจกล้าตาย
เปิดศึกมี
ว้าว
ได้นะมิดออลลี่อ่ะโอเคได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีออลลี่จริงๆเหรอ
ขอศึกษา
ยิงไม่ค่อยโดนเลย
แต่เดียวพี่บอดไปเนี่ย
โอ้ aimbot confirm
บอลเออ
อ่ะได้ยินไหม
เอ็กบอร์ดคอนเฟิร์ม
อ่าได้ยิน
จบ
เซตใหม่
เออด่านนี้
พี่อ้ำมีการแอบมองไว้นะ
Apologies.
คนน่ารักเลย
เออ
พี่ อ้ำเจ็บความ
No no shit no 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 no
รักผัก พี่นี่คืออะไร
บริษัทเอามีดแบบว่าควงนานมากเลย
เฮ้ยจะได้ฟอร์วไม่ได้โอ้โหตอบไม่ได้โถ่เอ้ย
แกมเมื่อไหร่จะรีวิว
ฮะ อะไรอ่ะ ดูนะไม่รู้ลองไปเอ็มบัสเตอร์ก่อนถ้าไม่ได้ก็
รีวิวอะ
ถ้าได้ก็ ก็เป็น
เออ you know
อ้าวอ้าว I'm finished
เออ
I'm finished man.
มีดมันควงยากมาก โอ้
ปืนอะไรอะ
นี่ไงเอ็มหนึ่ง
กาลา ไซเบอร์คูบ้า
เออ
อยากลองใช้จัง
เฮ้ย What How did you know
อยากลองใช้จังเลย
You not try again so hard.
Fuck
มีเล็กโซฮาร์ด แบทเอเคพีเดเตอร์สักสลับไปได้ใช่ไหม
นับ
อ่า
เกยิงมีดัดการเบส
Low
แต่งอะไรระยะเหรอ
ถ้าไม่แต่งฮะปืนเพียวเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โห มีความคัดด้วย
โอ้โห
มารยาทดีมารยาทดี
หัวผมนี่ละเอียด
ไม่ขอยิงคนตายแล้ว
มีแต่คนเก็บปืน
อะไร โอ้อะไรเอือ
ไม่เป็นไรแต่โดนตั้งนัดหนึ่งไง
ทำไมมีแต่คนเก็บปืน
ก็ปืนที่มัน
ก็สั้นไงก็มึงเอามา
ปืนที่มันรู้อะ
อ่า
ก็ปืนปืนมันมีให้เก็บ
ตรงประเด็นแท้เหลา
มันมีปุ่มจีให้เก็บไงเก็บเนี่ยแล้วกูก็เก็บไปละ
โอ้โหครึ่งหลอด
ไซก้ามันแต่งอะไรปะวะ
โน
แต่งโชคระยะปะวะ
อย่าอย่าอย่าดูถูกจะคอนเล็กคาม่านะ
Up to you เลย
แต่งโชคระยะปะวะ
เราวอลแคนกูปืนมีด้วย
เอ็มหนึ่งกะลันเอ็มเอ็มหนึ่งรันเนี่ยนะ
เออ หุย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 อย่าหุย
Nope, nope, nope.
เอาจริงนะไม่ครับเป็นพวกแฟนกันหมดอะไรกันวะ
เก็บ การ
อ้า แก้เม็ด
อย่าอย่า
ชิตโบ
เรียบร้อย
โอ
ไอ้อ้าวสเก็ตนี้มีไซก้าแปดเป็นไงเนี่ย
้เกมเบรก
บอกแล้วอย่า
สายเก้าสามศูนย์แปดมันก็จะเป็นสไนไงครับ
อืม
ผมได้พี่อาร์มอีกแล้ว
แตกเลย
No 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 you don't got me man you not got me
เอาเอาสักปืนสิหนูเลย สักปืนสิลูก
อะไรนะ
สักปืนสิ
เก็บเก็บไปเก็บมา
เออนั่นเลยโลภมาก
อะไรอ่ะพี่แกมปืนพกชนะได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
ผมไม่รู้มาก
อู้ What the fuck
เป็นไงบ้าง
น่าจะไม่เหลือซากกันมัน
เฮ้ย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  แหละ
Nope.
ยอมเบาเสียงดีกว่าทรมานหูมากแต่ถึงแม้จะได้ยินเสียงฝีเท้าก็ตามเราต้องเบาเสียงก่อน <laughs>
โอ้ยได้บอกบอก ไม่ได้เอาได้เออนั่นแหละ
ว้าว
มึงหมดประโยชน์อะไรกายมึงหมดประโยชน์แล้ว ไหน แหละ
เอ็มหนึ่งดื้อรั้น
พูดเลยสักตาแต่ดีก็ดีเว้ยแต่พอจะห่วยไม่ห่วยมันลมอ่ะ
No
แน่นอนนี่แหละนี่แหละนี่แหละ วี เอ
เพราะว่า damage มันหมาไม่แดกอ่ะ ดิ้งอ่ะสกา
The hell ผมปรับ brightness ต่ำไปหรือเปล่า
ไม่กลายเป็นอะไร
น่าจะเพราะไปเนี่ยตับไปละมั้ง
ปกติผมปรับ brightness เต็มหลอดไง ตอนนี้พอมาเล่นเซิร์ฟนี้รู้สึกมันสว่างอยู่แล้วเลยไม่ปรับเพิ่ม
มันปรับ
เปล่า
มืดมากตอนนี้เกม
โอ้โห จุก
เฮ้ยโอ้
บอก
โอ้
โห
แล้วนะว่าใครโดนเหล่านี่คือถ่ายรูปประจาน
ได้ยิน โอ้ผมนี่มีเพียบเลยพี่อ้ำ
<laughs> เจ้าก็มีข้าก็มี
เอาโดนแน่นอนอะ
อย่าทุกคนในห้องนี้โดนกันหมดแล้วพี่แกมก็โดนโนโทแพนด้า
เอาเอานั่นแหละ
ไม่ไม่
ย่า
เอาไปได้มา
เฮ้ยกายก็มีนะผมถ่ายไว้แล้ว
เล่นคอร์สมาเยอะไม่เอาเล่นคอร์สมาเยอะ พี่แกมเล่นคอร์สมาเยอะ
อ่ะ คอก
เจ็ดร้อยไปคนหนึ่งแล้ว
เอ๊ะคอกมาเยอะ
ไม่ใช่คอร์ส ไม่ใช่ไก่ตัวผู้พี่แกมไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
อยู่ไหนกันเนี่ย
เมื่อกี้ผมยิงใครตายหรือเปล่า
เห็นคนยิงโดนเป่าอ่ะ
มีอีกกระบอกหนึ่งยังไม่ได้มาเล่น
เออตัวเอง อะไรอ่ะ
โอ้
Nope nope nope
shit man
เด็ดเร
แอบ เอ็กซ์ ซี อาร์ กาเกียน
อืม เฮ้ย ใครวะถือใครถือบาริสต้าวะ บาริสต้าสายเขียวเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ชิต โอ้ยกูโดนโอ้จะโดนหัวมึงอะอ้ำ
Why? Oh God, why?
นั่นสิ เออ
โอ้
เออ
Ah,
โอ้
เออ มา มาทำเพชร
don't know shit man, don't know shit.
เออเว้ยขึ้นบันไดแล้วกดชิปมันก็ไม่ได้ยินเสียงคนปีนนี่หว่า
ปกติปีมีเสียงเหรอวะ
นี่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย
หลอดเพิ่งรู้ว่าเนี่ยไม่เคยฟัง
เอ้ย
อุ้ย
พอหันมาพอดีเลย
เอาละ เอาละเอาละ
ไม่ไม่ไม่ว้า
Low.
ใช่ที่ฉัน
<laughs>
Nope.
Shit man.
ไม่ได้ยินเสียงคนกดปิดสกรีน ไม่ได้ยินเสียงคนกดปิดสกรีน
Not today, my friend. โอ้โห ทำไม out of nowhere.
เฮ้ย
Do you rascals truly believe you can hit me with those
ไม่
Ah.
ไอ้ดูถูกโค้ง นี่แหละโค้งตัวจริงไม่ใช่โค้งวานาบีโอเค
ในการเป็นของดี เออใช่เห็นไหม
เจ็ดเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Nope.
ปั๊บปีดาปีดูปุ๊บป้า
เมาแล้วเนี่ย
แดง แดงสอง
เอโอเย
ลูกซองจริง
แดงสอง
เฮ้ยใครวะ
No, you see nothing. You see nothing. You see nothing, man.
You can see me.
อันเอ้ยระวังหลังนะ
เออ
เตือนแล้วนะ
เออ
ไม่ได้กูใช้แต่โคอ่ะ
You fail, man. The sounds.
สัตว์วิ่งตามมันด้วย
เฮ้ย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 
หมดแม็ก
เฮ้ยเฮ้ย อย่างน้อยก็ได้คิววะ ไอ้ยก sniper แล้ว เขาจะกูจะกางคกแล้วนะ
กากพวกเหรอ เล่นได้ดี
เฮ้ยอะไรวะเก้าสิบเปอร์
โอ้เรียบร้อย
มันคือแรงคิดของวอลบอยเว้ยเอ้า จงดูข้า มันคือแรงคิดของวอลบอยเว้ยเอ้า
โอเค
จำไว้
วอบอยบ้านไหนใช้นินจาเอ็ดวะ
อ้าว
แคปแป๊บ
โอ้โห
โอ้โหรวดเร็วมาก
วิ่งไปไหน โอ้คนเกลียดเลยเก็บเลือด
ข้าข้าข้า ข้าจะคืนชีพ
อะไรวะเนี่ย โอ้ยมันจะ perfect match ซะขนาดนี้
พอแล้วข้าเกิดข้าตายข้าจะคืนชีพ ต้องดูข้า
ข้าคือไนท์ไรเดอร์
เอือ
โอ้โหจ่อจ่อ
ไปมีดมีดมีดมามามาเกี้ยวเกี้ยว
เออ เรา
โดนอ้าวโดนไก่เก็บแล้วอ้าวอ้าว
โอ้ แต่วันไหลผมมีหลักฐานทุกคนเหมือนกันไม่กลัวไม่กลัว
แต่ทัวร์
โอ้ยโอ้โหอันนี้ยอม บงลอยเลย
อาจจะเดฟฟอร์โบไม่ได้สักทีเว้ย
เมื่อกี้ที่ยิงเร็วกว่านี้ผมได้สองตัวเลย
โอ้ใครวิ่งถือมีดเรานี่วิ่งถือมีดด้วย
เคียวเหลือเคียว เนี่ยใจเย็นมันก็ถือเคียว
เฮ้ย
ข้าเกิดข้าตายข้าจะเคยเชต้องดูข้า
ว้า
นี่มาลุมสกรรมกันใช่ไหม
ผู้สู่วัชราเว้ย
ก็หายระแวง
กำลังคึดเลยมึง
เนี่ย
ปืนนะ
ฮะ
ยิงแล้ว
ผมไม่เล่นแล้วผมเล่นมีดแล้ว
ยิงแล้วเหยื่อหาย
อะไรกำลัง
ยิงแล้วเหยื่อหายระแวง
<laughs>
โอ้ยเจ็บคอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิเฮ้ย
ทำไมไปดองกันอยู่ตรงนั้นนะสี่ห้าคน
I don't know why
Don't know why
เอาตัวแข็งมาข้างล่างเด็ดเปิดขึ้นแล้วรับน้องรับข้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
ยิงคงโคตรยาก
โอ้ ย
ดูข้า
หัวผม
โอ้
พี่แกแม่งไฮวอลบอยนี่วะ
ไปไปฉีดปากแล้วมั้งโอ้
Why was she there?
โอ้ย สองขีด
Why was she there?
โอ้ยวาบมากเลย
ปิงอะปิงสองร้อยไง
Power of Lab You know
เอออ้ำ sniper มันตัดเรื่อง
แมทริก
skill พกกระสุนไปแล้วอะ
โอ้
ทุกทุก
ผมนี่ใช้เคียว
ทุกตัวเลย ทุกสายเลย
sniper มันตัดออกไปแล้ว ให้ทุกอาชีพมีเอ่อกระสุนพกเท่ากัน
เหมือนแมทริกเลยตะกี้ แม่งวาร์ปได้
อะ
แมน
เรียบร้อยตามไปในตำนาน
เออ
โอ้โห อีกนิดเดียว
เด็ดฟองบอกไม่ว่าไม่โดนเหรอ
ไม่ว่าวไม่โดนหมายความว่ายังไงนะ
เฮ้ยถ่ายรูปพี่แก
ไม่ต้องเลยมึง ไม่ต้องเลยมึง
เห็น เห็นวิ่งยืนนิ่งด้วยนะ
ปืนตัวเอง
กูสู้ว่ะ
เฮ้ย
เจ็บ มือตัวเอง
เข้าหัว
โอ้ยไม่ถูก
ต้องดูข้า ต้องดูไอ้ตังบอกกูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ไม่โดน
เออปิดงานอีกแล้วได้กูได้กันเนี่ยโอเค
ตลอดอะ